อ่ะอย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟนะคะ 8bahtz เนาะวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันนะคะ ในส่วนของการลงนะคะระดับ Expert เนาะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เซฟพาไปทัวร์เนาะในส่วนของระดับ Hard กันนะคะ ซึ่ง Expert ยากไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแล้วอัศนีนะคะไม่ตายถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆทุกคนนะคะ ก็สามารถใช้ทีมแรกเนี่ยได้เลย แต่ของเซฟเนี่ยน้องอัศนีตุยเย่ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเซฟจึงพยายามคิดว่าตัวไหนที่สามารถ heal ได้เนาะและเสริมพวก cri นะคะให้กับทีมได้เนาะแล้วก็มาลงเอยที่ตัวของน้องชูครีมค่ะทุกคน ชูครีมนะคะอาจจะตอบโจทย์สำหรับเซฟที่สามารถ heal ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อัศนีไม่ตายนะคะตรงนี้ อ่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะว่าอ่าวิธีการเล่นนะคะเป็นยังไงบ้างซึ่งเซฟเนี่ยก็แทบจะ auto หมดเลยนะทุกคน แต่อาจจะมีนะคะกดนิ้วเนาะช่วยเพิ่มเติมนะคะ กับตอนที่อ่ามันจะต้อง touch เพื่อทำให้ปุ่มเนี่ย perfect หรือ good นะทุกคนที่แบบมันไม่ miss นะคะ มันจะได้แบบไม่โดนตบ ตบตายนะคะ กับอ่าตอนที่จะต้องนะคะอาจจะต้องไปหลบตามดอกบัวนะคะ จะบอกทุกคนว่าเวลาดอกบัวเนี่ยสีชมพูตรงไหนนะคะ ให้นับเลยบนล่างซ้ายขวานะคะ ถ้ามันอยู่ซ้ายก็จะเฉียงเฉียงซ้ายหน่อยนะคะ ก็ไปหลบตรงนั้นนะคะ กดตรงซ้ายเนาะมันจะทำให้รอดพ้นได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยเจอเป็น บนหน้าซ้ายขวานะคะ แล้วมันจะมีการที่จะหลบเนาะนะคะ แท่งหินอีกด้วยค่ะ ในครั้งนี้นะคะเซฟจะใช้ทีมนี้ทีมเดียวยาวๆเลยนะคะ โดยที่จะเอามือเนี่ยกดช่วยด้วยค่ะในการ run skill นะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยมันเขาเรียกไงมันหน่วงๆอะทุกคนนะคะ มันกดไม่ทัน แล้วก็จะบอกทุกคนว่านะคะ ใครที่รู้สึกว่า lag เนาะลองโหลดมาใน พี ซี นะคะอ่าหรือในเขาเรียกไงพวก อีมู เนาะที่เซฟเซฟเล่นผ่าน แอล ดี Player นะคะในครั้งนี้เนาะในการเล่นนะคะ มันก็ทำให้ลื่นขึ้นหรือใครจะเล่นที่ในคอมนะคะ ก็ได้เหมือนกันแล้วโหลดของ Google Play Beta มานะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะมีข้อดียังไงเนาะสำหรับทีมนี้นะคะ ทีมนี้คือตัวอัศนีจะไม่ตายค่ะ เราสามารถเลี้ยงเลือดได้ หรือเพื่อนๆจะลองใช้ตัว heal ตัวอื่นดูก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ damage อาจจะช้ากว่านี้นิดนึงค่ะ ทำไมถึงไม่ใช้นกหวีด เพราะว่าเซฟเนี่ยนะคะ เห็นว่าตัว damage มีทั้งหมดสามตัวด้วยกันค่ะ เซฟก็เลยใช้เป็นตำรา แต่จะเสี่ยงที่น้องจะตายนิดนึง ค่ะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ไหล skill ไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตัวของอัศนีเนี่ยจะตายบ้างไม่ตายบ้างนะคะ ตัวนี้ถ้ามันกวาดปุ๊บนะคะ เราดูเลยว่ายืนตรงไหนถึงจะปลอดภัยนะคะ ถ้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันต้องอ่ามาหลังสุดเนาะถึงจะปลอดภัยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมี section ดอกบัวให้เราได้เห็นกันไหมนะคะ เซฟชอบเรียกว่ามันเป็นการตีดอกบัวไว้ทุกคน อ่านะคะ เหมือนตรงนี้เราต้อง touch นะคะ ให้มันอยู่ภายในวงกลมสีฟ้าค่ะ ถ้ากดไม่ถูกนะคะ ก็เมื่อกี้ค่ะ miss แบบที่เซฟดูเลยเนาะ แล้วก็ถ้ากดถูกต้อง perfect ตรงนี้ค่ะ ตัวของทีมจะไม่โดน damage แล้วก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีนะคะ นี่มันกำลังอ้าปาก ลำแสงดอกบัวนะคะทุกคน แย่มาก ลำแสงดอกบัวนะคะ อ่า มันก็จะตีเรื่อยๆค่ะ ซึ่ง buff มหาศาลเลยนะทุกคน อ่า ทีมนี้นะคะ สามารถ run ได้จนจบนะคะ เซรู้สึกว่า Expert เนี่ยอาจจะต้องเลเวลแปดสิบ นะคะ หรืออาจจะมีทีมที่ง่ายกว่านี้ก็ได้ แต่ของเซฟเนี่ย ก็ดันทุรังใช้ทีมนี้ไปนะคะ อ่า มันอันนี้ปุ๊บนะคะ กระเบื้องนะคะ พื้นแดงๆอยู่ซ้ายนะคะ เราต้องเลือกขวาสุด ซึ่งมีพื้นมาเซอร์ไพรส์เราค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน รอบนี้ดอกบัวเซฟไม่ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นรอบก่อนเนี่ยมีดอกบงดอกบัวขึ้นให้ลงให้หลบได้ทุกคน รอบนี้เนี่ยไม่มีนะคะ เซฟเลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะอยู่ที่แต่ละ ครั้งแหละว่าเหมือนกับบอสด่านอยากจะ ปรากฏอะไรให้เราแบบได้ลองหลบได้หลีกเลี่ยงนะคะ อาจจะทำให้มันแบบยากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ระวังนะคะการ one hit ด้วยนะ อันนี้เซฟใช้ในส่วนของ Mystic Flower ในการลงนะคะ มันช่วยได้ดีมากๆนะคะ ในส่วนของรังไหมตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีชูครีมนะคะ คอย heal พยายามเติมเลือดให้เต็มหลอด จะเห็นนะคะว่าสีตัวหลังเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยโดน damage มากเหมือนกับตัวอัศนีค่ะ ที่โดน damage จุกๆเลย แล้วก็เลือดไหลแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ อ่า นี่เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือ damage ที่ทำได้นะคะ ทุกคนจะลองเปลี่ยนนะคะ จากตัว Lemonade นะคะ เป็นตัว Shiny Glitter ก็ลองดูได้นะคะ แต่เซฟแบบไปลองไฟฟ้าตัวอื่นยังไม่ค่อยแรงมาก เซฟรู้สึกว่า เออ เซตเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีนะคะพาไปดูเนาะท็อปปงท็อปปิ้งนะคะเฮ้ยมาระดับ S เลยว่ะทุกคนนะคะก็แสดงว่าคือ damage เราอาจจะแบบรอดเนาะ อยู่ที่หกล้านนิดๆนะคะเอาอันดับพันกว่าก็เลยอยู่ในระดับ S นะคะระดับ S ก็ได้เพชรปลดล็อกด้วยอีกพันเพชร นี่ค่ะ อ่านะคะส่วน Master เนี่ยนะคะรออีกตั้งยี่สิบเจ็ดวันกว่าจะมาเนาะทุกคนก็ต้องรอกันไปก่อนนะคะ อ่ะบิสกิตนะคะตรงนี้เนาะ นี่เลยค่ะ เซฟใช้นะคะเป็นในส่วนของ cool time นะคะตรงนี้เนาะมาช่วยนะคะอาจจะมีออฟลองนะคะครินะคะนิดนึงเนาะ นะคะได้รับ buff จากชูครีมเนาะที่ได้รับครีนะคะแล้วก็บิสกิตจะมีนิดนึงค่ะตรงนี้นะคะในส่วนของเลมอนเนดนะคะก็เป็นโจมตีล้วนค่ะออฟลองก็อาจจะเป็นออฟลองลดความเสียหายนะคะตรงนี้อาจจะไม่ได้เห็นออฟลองลดความเสียหายเนาะนะคะแต่มาช่วยประมาณนึงค่ะจะบอกว่าตัวของเลมอนเนดนะคะตัวของทวิสลี่นะคะมิสติกฟาวแล้วก็ตัวของชูครีมเนี่ย ออฟลองลดความเสียหายอาจจะไม่ต้องพุ่งสูงมากก็ได้เนาะเราเอาใส่ออฟลองของท็อปปิ้งก็ได้นะคะส่วนมิสกิตเนี่ยจะเน้นในส่วนของ cool time นะคะจะได้ออก skill ไวๆเนาะนะคะได้เพราะว่ามันไม่เหมือนกับตัวของอัศนีที่แบบว่ามันโดน damage หนักมากๆนะคะตัวอื่นที่สังเกตเห็นนะทุกคนจะไม่ตายเลยนะคะเพราะเราใช้สอง heal นะคะหรือถ้าเกิดใครที่ใช้ทีมที่เอาชูครีมออกแล้วใส่เป็น Shining Crystal มานะคะอาจจะต้องออฟลองลดความเสียหายด้วยเนาะเพราะว่ามันยืนไม่ไหวนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น damage แบกอีกตัวหนึ่งเลยเนาะเซลก็จะเน้นนะคะเอ่อออฟลองลดความเสียหายประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมาช่วยแล้วก็จะเน้นในส่วนของ cool time กับความเร็วโจมตีค่ะที่อยากจะให้ skill เนี่ยมันช็อตเยอะๆนะคะช็อตแบบช็อตไปเรื่อยๆเลยนะคะในส่วนของอ่าทวิสลี่นะคะทำ candy วิเศษด้วยนะคะบวกสิบขึ้นไปนะคะใช้งานได้เลยถ้าเกิดใครที่เอาไว้ตีบอสด้วยเนาะก็ ยี่สิบสามสิบ ได้เลยนะคะ Mystic Flower นะคะก็จะใช้ออฟลองลดความเสียหายในประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเน้น cool time เยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราต้องเอ่อเขาเรียกไง cool time ให้ทันเพื่อนๆนะคะในการฟื้นฟูค่ะแล้วก็ตัวของชูครีมนะคะเป็นท็อปปิ้งที่เราใช้กันทุกวันเลยทุกคนก็คือจะเป็นออฟลองลดความเสียหายนะคะแล้วก็ออฟลอง cool time เป็นท็อปปิ้ง critical นั่นเองค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะทีม บีเลสนะคะตรงนี้เราก็อย่าลืมลงกันด้วยนะทุกคนแล้วก็นะคะ rank S ปุ๊บได้เพชรเพิ่ม ไม่คิดว่าจะได้เพิ่มนะคะได้ได้เพชรเพิ่มด้วยเนาะทุกคนนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันสามารถใช้ในรายการล่นเวลานะคะในการช่วยลงได้เลยค่ะอันนี้ rank S ตอนนี้เซฟทำแต้มได้แค่หกล้านหกนะคะอาจจะต้องไป พยายามนะคะบิวของให้เป็นทีมเดี่ยวๆเนี่ยที่แบบเป็น heal เดี่ยวแล้ว damage สี่ตัวให้ได้นะคะ ตรงนี้ก็ถ้า up rank ไปอีกนะคะ เป็น top เท่าไหร่ top ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะได้เพชรขึ้นไปอีกนะคะ จบ season เนาะจะได้ตามลำดับนี้เลยค่ะ ของเซฟตอนนี้อยู่ใน tier A เนาะก็จะได้ประมาณ หมื่น นะคะ ตอนจบแล้วก็รางวัลพิชิต rank ได้ก็คือ สามพัน เยอะมากๆเลยนะคะ แต่อย่างน้อยเพื่อนๆลองระดับ A เนาะแค่ทำแต้มให้ได้เกินสองล้านห้านะคะ ก็ได้ระดับ A แล้วเนาะทุกคนตรงนี้ก็ลองเล่นกันดูได้เลยนะคะ ตอนนี้เซฟอะซื้อผิดทุกคนมันก็เลยไม่ได้ซื้อกล่องเลือกกิจกรรมนะคะ ตัวของ top เอ้ยของไม่ใช่ท็อปปิ้งสิบิสกิตนะคะ นี่ดูมันมันดีมากเลยทุกคนแล้วเซฟมากกดผิดไปซื้อเศษน้องนะคะ เอาล่ะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากนะคะอ่าทีมมันเอาอกอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกคนลองเล่นตามดูได้นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซฟขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย